แนวทางการพัฒนากล้วยน้ำว้า สินค้าศักยภาพทดแทนการผลิตข้าวนาปี ในพื้นที่ไม่เหมาะสมตามแผนที่ Agri-Map จังหวัดพิษณุโลก ปัจจุบันการผลิตสินค้าเกษตรหลายชนิดโดยเฉพาะข้าวนาปี ยังประสบปัญหาผลผลิตอยู่ในระดับต่ำ ต้นทุนการผลิตสูง บางช่วงปริมาณผลผลิตล้นตลาด รวมทั้งยังมีการผลิตในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมตามแผนที่ Agri-Map ซึ่งกระทรวงเกษตรได้ให้ความสำคัญกับการปรับเปลี่ยนพื้นที่ไปผลิตสินค้าที่มีศักยภาพ ที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาด และให้ผลตอบแทนที่ดี กล้วยน้ำว้ามะลิอ่องนับเป็นพืชเศรษฐกิจ หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จึงมีนโยบายส่งเสริมให้เกษตรกรหันมาปลูกเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากเป็นพืชที่มีโอกาสทางการตลาด อุตสาหกรรมการแปรรูปยังต้องการผลผลิตเพิ่ม ซึ่งกล้วยตากบางกระทุ่มเป็นสินค้า จี ไอ และเป็นของฝากสำหรับผู้มาเยือนพิษณุโลกเมืองสองแคว สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่สอง ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้ทำการศึกษาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาต้นทุนผลตอบแทน วิถีตลาด แหล่งรับซื้อ และปริมาณความต้องการ รวมทั้งจัดทำแนวทางพัฒนาสินค้าทางเลือกที่มีศักยภาพ กล้วยน้ำว้า แนวคิดทฤษฎีที่ใช้ได้แก่ หลักการจัดทำต้นทุนทางเศรษฐศาสตร์ การวิเคราะห์วิถีตลาด และการจัดการห่วงโซ่อุปทาน Supply Chain Management ห้า ขั้นตอนคือ การวางแผน การจัดหาปัจจัย การผลิต การจัดส่ง และการส่งคืนสินค้า ขอบเขตและวิธีการศึกษาสินค้าเกษตรที่สำคัญข้าวนาปี และสินค้าทางเลือกที่มีศักยภาพ กล้วยน้ำว้า ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก รวม สี่สิบ ราย มาวิเคราะห์ทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพ ผลการศึกษาพบว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดพิษณุโลก มีพื้นที่ปลูกกล้วยน้ำว้า หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ไร่ เกษตรกร สองพันห้าร้อยสิบสี่ ราย ผลผลิตรวม หนึ่งหมื่นสองร้อยยี่สิบแปด ตันต่อปี แหล่งผลิตสำคัญอยู่ที่อำเภอบางระกำ บางกระทุ่ม และวังทอง เกษตรกรส่วนใหญ่เป็นรายย่อย ทำการผลิตในพื้นที่ของตนเองเฉลี่ย สามจุดเก้าสี่ ไร่ต่อครัวเรือน มีประสบการณ์ในการปลูกกล้วย สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี ใช้น้ำฝนในการผลิต มีเพียงบางรายที่มีแหล่งน้ำเสริมในช่วงฤดูแล้ง ด้านต้นทุนการผลิตกล้วยน้ำว้า เฉลี่ย สี่พันเก้าร้อยแปดสิบห้า บาทต่อไร่ต่อปี ระยะเวลาในการปลูกไปจนถึงเก็บเกี่ยว สิบถึงสิบสอง เดือน ให้ผลผลิตอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี เกษตรกรได้รับผลตอบแทน หนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อไร่ต่อปี และผลตอบแทนสุทธิหรือกำไร ห้าพันแปดร้อยหกสิบสี่ บาทต่อไร่ต่อปี ซึ่งหากเทียบกับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีในพื้นที่ไม่เหมาะสม ตามแผนที่ Agri-Map ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกษตรกรได้รับผลตอบแทนเฉลี่ยสุทธิหรือกำไรเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทต่อไร่ต่อปี สถานการณ์ด้านการตลาด ผลผลิตส่วนใหญ่ร้อยละหกสิบ จำหน่ายให้กับโรงงานแปรรูป ผู้ประกอบการรายย่อย และกลุ่มวิสาหกิจชุมชน อีกร้อยละสามสิบเก้า จำหน่ายให้กับพ่อค้ารวบรวมทั้งในและต่างจังหวัด ตลาดขายส่งผลไม้ในจังหวัด และผลผลิตส่วนที่เหลือร้อยละหนึ่ง จำหน่ายในตลาดนัดและร้านค้าชุมชน ปี สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด ตลาดในจังหวัดพิษณุโลกยังมีความต้องการเพิ่มอีก สองพันสิบหก ตัน สศทสอง ได้มีข้อเสนอแนะแนวทางพัฒนาสินค้ากล้วยน้ำว้า จังหวัดพิษณุโลก ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อาทิ ส่งเสริมการรวมกลุ่ม พัฒนาแหล่งน้ำ ส่งเสริมการปลูกเชิงการค้า เพื่อให้มีปริมาณเพียงพอต่อความต้องการของตลาด เสริมสร้างองค์ความรู้ การดูแลรักษาและป้องกันกำจัดโรคตายพาย การบริหารจัดการแปลงที่เหมาะสม ส่งเสริมการปลูกกล้วยน้ำว้าตามความเหมาะสมของพื้นที่แบบปาณีต การจัดทำแปลงสาธิตต้นแบบ นอกจากนี้ควรสนับสนุนระบบประกันภัยพืชผล โดยเกษตรกรมีส่วนร่วมในการชำระเบี้ย ส่งเสริมจุดรวบรวมผลผลิตในพื้นที่ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรที่ปลูกแบบหัวไร่ปลายนา ส่งเสริมการรวมกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์หลากหลาย การขึ้นทะเบียน จี ไอ สร้างสตอรี่สินค้า อย่างไรก็ตาม การผลิตสินค้าเกษตรตามแผนที่ Agri-Map เป็นการบริหารจัดการพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการวิเคราะห์ข้อมูลและเลือกปลูกพืชเศรษฐกิจทดแทนตามชั้นความเหมาะสมของดิน รวมทั้งสอดคล้องกับความต้องการของตลาด จะส่งผลให้เกษตรกรได้รับผลตอบแทนที่ดี และสามารถสร้างความมั่นคงในการประกอบอาชีพได้อย่างมั่นคงต่อไป